อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่มาทางเข้ามานะครับแน่นอนครับผมว่าวันนี้เรามาอยู่กับตัวละครคิตตันนะซึ่งเป็นตัวละครใหม่ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเก่งนะแต่ว่าประเด็นคือ <laughs> ประเด็นคือมันจะใช่ไหมมันจะเฟดแล้วนี่แล้วผมไม่อยากเสียเพชรมากเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าเรามีอยู่หกร้อยแล้วเราการันตีได้แน่นอนนะครับแต่ว่าผมอยากให้มันออกเลยไงผมสัญญาว่าผมจะเปิดแค่หกสิบเพชรก่อนถ้าไม่ได้จริงผมจะเติมตั๋วอันนี้คือแนวทางของผมนะเพื่อนๆจะลองไปตามก็ได้นะ แต่ <laughs> ผมรู้สึกว่าเพชรตอนนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะอ้าวโอเคมานะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะสำหรับสามสิบเพชรหรือว่าหกสิบเพชรตอนนี้นะ คลิป skip โอ <laughs> โอเค เอ้ยยังมีโอกาสอยู่นะยังมีโอกาสอยู่ถือว่ายังมีโอกาสอยู่ อ่ะขอละสามสิบเพชรขอ <laughs> อยากอยากกินเพชรตูไปมากกว่านี้เลยขอร้อง ขอร้องขอร้องขอร้องทีเดียวเถอะ <laughs> โอ้ขอร้องเถอะนะ ขอร้องพูดเกินขนาดนี้ละ นะ ไอ้คิดว่า ช่วยประหยัดเพชรให้กูหน่อย โดนคออะไรไปเท่าไหร่รู้ไหมคิตันโดนไปสามพันตีคิตัน คิตันคนนั้นขอถึงลูกฮึบ
俺の勝利だな。俺はザンテンブルクの王子
<sighs>
シグル。
โอเคเราให้โอกาสอีกสามสิบเพชรนะครับแล้วผมผมจะผมจะหยุดนะครับหยุดจริงๆนะคลิปนี้จะสั้นแค่นี้แหละ คือ อ๋อกดข้ามวัคซีน <laughs> มันมาแบบไม่รู้ตัว อีกหน่อยแล้วกันเผื่อเราไม่ต้องแบบเสียเงินเยอะไง อ่าห้าร้อยแล้วนะโอเคอีกนิดแล้วกัน <laughs> ไม่ให้เกินห้าร้อยแล้วกันนะครับนะ โอ้โห แววเจ๊งมาแล้ว ฮึบ โอ้โห ฮึบ โอ้โห เอาไงดีวะ สามร้อยแล้วกัน <laughs> ทำไมไปเรื่อยวะเนี่ยฮึบ สามร้อยพออึบ โอ้โห ฮึบ โอ้โหโอ้โห ก็ยังดีก็ยังดี ก็ยังดี ก็ยังดีก็ยังดีโอเค โอเค <laughs> ก็ยังดีอ่ะยังดียังดีโอเค โอเคโอเคขอบคุณครับผมนะโอเคนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาเจอกันในไลฟ์นะครับรีวิวนะครับซึ่งอันนี้ก็โอเคสามร้อยก็ยังดีวะเออ <laughs> สามร้อยก็ยังดีวะน่าดีกว่าเออดีกว่าไม่มีเหลือเพชรในตู้แล้ววะโอเคผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเปิดกาชานะครับผมนะ เล่นเกมให้สนุกครับผมขอบคุณครับ